บิ๊กโจ๊กไม่หนักใจม็อบคปท.ชุมนุมค้างคืน ขณะที่ FC รุมกรี๊ดชมหล่อจัง
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ามาตรวจสถานที่ชุมนุมโดยขอให้กลุ่มคปท.ประสานงานขออนุญาตใช้พื้นที่ถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายพร้อมขอให้แกนนำไม่นำมวลชนหรือสิ่งของวางกีดขวางการจราจรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าเท่าที่ดูก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยคาดการจำนวนผู้เข้าร่วมชุมนุมอาจไม่ถึงหนึ่งร้อยคนแต่อาจจะมีเข้ามาเพิ่มเติมในวันเสาร์และอาทิตย์ซึ่งต้องประเมินสถานการณ์อีกครั้งอย่างไรก็ตามจะให้พื้นที่บริเวณทางเท้าเท่านั้นไม่ลงไปกีดขวางทางจราจรเพราะจะกระทบสิทธิของประชาชนที่สัญจรไปมาสำหรับการดำเนินการของตำรวจมีการจัดกำลังดูแลความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกด้านสุขาโดยในวันพรุ่งนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลมีการจัดกิจกรรมวันเด็กยังไม่มีความกังวลอะไรเพียงแต่จะต้องพูดคุยกับผู้ชุมนุมเรื่องการใช้เสียงขอให้หลีกเลี่ยงการใช้เสียงช่วงเวลาที่มีการจัดกิจกรรมของรัฐบาลทั้งนี้ภายหลังให้สัมภาษณ์พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้เดินเข้าไปพูดคุยกับนายพิชิตชัยมงคลแกนนำกลุ่มคปท.สอบถามความเรียบร้อยในการจัดกิจกรรมซึ่งหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จสิ้นได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมทยอยเข้ามาขอถ่ายรูปและตะโกนชื่นชมว่าบิ๊กโจ๊กหล่อจังเลย
จะจะจบได้ในสู่เสาร์อาทิตย์นะครับนะเพราะท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็พยายามจะเร่งรัดในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอยู่แล้วนะครับ
ในส่วนของกลุ่มแกนนำเขาก็ยินดีในการรับฟังใช่ไหมครับ
ยินดียินดียินดีรับฟังครับไม่มีปัญหาส่วนส่วนพิชิตผมคุยแล้วยินดีนะฮะโอเคโอเคนะครับนะโอเคนะ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด